สวัสดีครับผมบ่าวบาสถ่ายทุกอย่าง Channel ครับ ผัดหมูใส่ดอกใส่กะหล่ำครับมื้อนี้เอากระเทียมลงไป คั่วให้มันหอมครับ แล้วก็สินำหมูลงครับ คั่วกระเทียมให้หอมแล้วก็นำหมูลงเลยครับ
สองที่บ่มีเด้
คั่วหมูให้มันสุกครับ คั่วหมูแล้วเราก็ใส่กะหล่ำเลยครับบัดนี้ คั่วหมูสุกแล้ว ใส่ลงไป ใส่ลงไป ผัดกะหล่ำกับหมูให้เข้ากันครับ ผัดกะหล่ำกับหมูเข้ากันแล้วน้ำมันหอยครับบัดนี้ ใส่ลงไป น้ำตาลครับ 2 ช้อนพอครับ 2 ช้อนครึ่ง ผงนัวครับ ใส่แต่แล้วแต่ตามใจมักครับ ซีอิ๊วขาวครับ พริกไทยป่นครับ ผัดครับบาดนี้ผัดให้มันเข้ากันครับ ชิมครับ ได้การครับผม ตักใส่จานครับบาดนี้ นะครับ ตักใส่จานแล้วพร้อมรับประทานครับผม เมนูผัดกะหล่ำใส่หมูครับ มาแซ่บๆนำกันครับพี่น้อง